สวัสดีค่ะ ภาษาอังกฤษสำนักกฎหมาย ในส่วนของประเภทของประโยคประเภทต่อไปคือประโยคความซ้อนนะคะ complex sentence ประโยคความซ้อนเนี่ยจะมีความแตกต่างจากประโยคความรวมตรงที่มันจะมีคำที่มาใช้บอกการขยายนะคะ ซึ่งอะไรคือการขยายเดี๋ยวมาดูกัน ประโยคความซ้อนหมายถึงประโยคเนื้อความซ้อนคือประโยคในมันจะมีประโยคที่ใหญ่ที่ประกอบด้วยประโยคสองประโยคที่มีความสำคัญไม่เท่ากันนะคะ มีประโยคใหญ่และประโยคย่อย โดยประโยคหลักคือ main clause จะมีความหมายสมบูรณ์ในตัวมันเอง และมีอนุประโยคที่เราเรียกว่า subordinate clause หรือเรียกว่าประโยคย่อย ซึ่งไม่สามารถอยู่โดดๆได้หรือตามลำพังได้ มีความหมายไม่สมบูรณ์กับตัวเอง ในตัวเองจำเป็นจะต้องใช้คู่กันกับประโยคหลักนั่นเองค่ะ ส่วนนี้เราจะมาดูดีกว่าว่าประโยคใจความซ้อนในส่วนนี้อะไรบ้างที่เรารู้ทำให้เรารู้ได้ว่าในประโยคนี้เป็นประโยคความซ้อน ประโยคความซ้อนจะประกอบไปด้วยประโยคหลักและประโยคย่อย ส่วนต่อไปนี้คือประโยคย่อยนะคะ ได้แก่ หนึ่ง relative clause ซึ่งมักจะมี relative pronoun ใช้ในการบอก เช่น who whom which that เป็นต้นนะคะ ประโยคที่มันเป็น relative clause คือเป็นอนุประโยคที่ทำหน้าที่ขยายประโยคหลักนะคะ ยกตัวอย่างเช่น The couple who lived in the big house at the corner used to be popular singers. คู่รักซึ่งอยู่ในบ้านหลังใหญ่ตรงหัวมุม เคยเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียง ประโยคใจความหลักก็คือ The couple used to be popular singers ในส่วนนี้คือประโยคใจความหลักนะคะ ส่วนประโยคที่เป็นประโยคย่อย หรือในส่วนของอนุประโยคก็คือ Who live in the big house at the corner ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ขยายคำว่า couple ซึ่งแปลว่าคู่รักนะคะ ว่าใครคู่รักคนไหนมีตั้งมากมายในโลกหล้า เขาคือใคร ดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องมีประโยคที่เอ่อตัวของเอ่อ relative pronoun มาใช้ช่วยบอกนะคะ ว่าขยายคำว่า couple นั่นเอง อนุประโยคคือ who live in the big house at the corner ในส่วนนี้ relative pronoun ก็คือคำว่า who นั่นเองนะคะ ขยายคำนามคือคำว่า couple นะคะ นอกเหนือจากนี้ก็มี participle phrase ซึ่งอันนี้เราจะรู้จักคำว่า verb เติม ing หรือ verb เติม ed ที่เรียกว่า verb ช่องที่ สาม แบบนี้ใช่ไหมคะ ส่วนนี้จะใช้ทำหน้าที่เป็นอนุประโยคขยายประโยคหลักได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งหลักๆที่จะได้เจอคือคำว่า present participle เราเรียกว่า present participle แต่ใช้ก็คือการเอา verb ไปเติม ing ส่วน past participle ก็คือการทำ verb เป็นช่องที่ สาม นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น Realizing that the political circumstance in this country was unfavorable, Mister Johnson cancelled the plan to expand his business. เมื่อทราบว่าสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศนี้ไม่เป็นที่น่าพอใจ นายจอห์น นายจอห์นสัน นายจอห์นสันจึงยกเลิกนะคะ แผนในการขยายธุรกิจ ประโยคหลักคือคำว่า Mister Johnson cancelled the plan to expand to expand his business ส่วนอนุประโยคก็คืออยู่ด้านหน้านั่นเองนะคะ realizing that แม้ว่าในโครงสร้างหลังคำว่า realizing that นั้นจะมีโครงสร้างที่สมบูรณ์คือมีประธานบวกกริยาก็ตามนะคะ แต่เป็นเพียงแค่อนุประโยคเท่านั้น เพราะไม่สามารถขาดหลักหรือประโยคหลักได้นะคะ ถ้าขาดประโยคหลักไป realizing that dot ก็จะมีความหมายที่ไม่สมบูรณ์และไม่เข้าใจในส่วนนี้นั่นเองค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างของการใช้ประโยคความประโยคความซ้อนหลักในการใช้ประโยคความซ้อนตัวนี้มักจะเอาไปใช้ในการหาประธานหลักและก็กริยาแท้ในบทอ่านต่างๆ ในการจับใจความสำคัญรวมไปถึงการแปลด้วยค่ะ ในส่วนนี้คือประโยคความซ้อน และต่อไปคือประโยคที่มีลักษณะผสม คือผสมทั้งความรวมและความซ้อนเข้าไว้ด้วยกัน มันจึงเรียกว่าประโยคใจความผสม ประโยคใจความผสมจะมีอนุประโยคนะคะสองประโยคนะคะ นั่นคือมี independent clause สองประโยคขึ้นไป และอาจจะมี dependent clauses นะคะมากกว่าหนึ่งประโยคนะคะใน clause เดียว คือมีทั้งส่วนที่เป็นส่วนที่เป็น compound นะคะ คือแบบส่วนที่เป็นความรวมและก็ความซ้อนเข้าไว้ด้วยกัน เช่น Since that article seems to satisfy your needs, we are enclosing a copy and hope that it will help you find a suitable solution. เนื่องจากบทความนั้นดูเหมือนว่าตรงกับความต้องการของคุณ เราจึงส่งสำเนาและหวังว่าบทความนี้จะช่วยให้คุณพบแนวทางแก้ปัญหาที่เหมาะสม คำว่า since เนี่ยนะคะเป็นคำเชื่อมแปลว่า เพราะว่าหรือเนื่องจากว่า since that เนื่องจากว่า article นะคะ บทความนี้ดูเหมือนว่าจะเป็น จะตรงกับความต้องการของคุณนะคะ นี่คือประโยคความรวมนะคะ We are enclosing a copy เห็นไหมคะ นี่คือส่วนที่มันจะเชื่อมส่วน ที่เป็นประโยคสองประโยคเข้าไว้ด้วยกันนะคะ คือขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้ค่ะสำหรับประโยคความรวมนะคะ ถูกเชื่อมด้วย since เราจึงนะคะทำไม เราจึงทำไม เราจึงส่งสำเนาและมีประโยคความรวมอีกแล้ว and hope และหวังว่านะคะ บทความนี้ เนี่ยค่ะคำว่า that ตรงนี้บอกถึงความซ้อนแล้ว หวังว่าอะไร หวังว่ามันจะช่วยให้คุณนั้นพบแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่เหมาะสม ดังนั้นในประโยคตัวอย่างนี้จึงเป็นตัวอย่างของประโยคความผสมค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นหลักในการใช้สิ่งที่เราเรียกว่านะคะ ชนิดและประเภทของประโยคที่อาจารย์ได้พูดเป็น introduction หรือเบื้องต้นก่อนที่เราจะปูพื้นไปเรียนในส่วนของโครงสร้างหรือชนิดของประโยคในการใช้ภาษาอังกฤษที่เป็นเฉพาะทางอย่างภาษาอังกฤษสำนักกฎหมายค่ะ โครงสร้างพื้นฐานยังคงจำเป็นในการเรียนอยู่นะคะ ดังนั้นต้องฝึกค่ะ ในส่วนของคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ